เราก็ได้ปลานิลหมกหม้อที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็นำข้าวเหนียวมาวางข้างๆกับหมกปลานิล ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะ ปลานิลหมกหม้อ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนู
วันนี้แม่เก๋จะทำอาหารอีสานนะคะ เป็นหมกปลาค่ะ หมกปลานิลหม้อนะคะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีปลานิลค่ะ ข้าวเหนียวแช่ หอมแดง พริก ตะไคร้ ผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม เดี๋ยวเรามาเด็ดใบแมงลักกันนะคะ เด็ดเอาแต่ยอดเขานะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวแช่ค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างปลานะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใช้มือขยำเกลือค่ะ เอาเกลือลูบไปตามเนื้อปลานะคะ เพื่อล้างความขาวนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราก็ได้ปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสองช้อนนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ผักชีลาว แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เราก็ได้หมกปลาที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ แล้วเราก็นำหมกปลาที่เราทำไว้นะคะ มาตั้งไฟนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เมื่อปลาสุกเราก็ชิมดูนะคะ ที่เราปรุงไว้แล้วรสหรือยัง เมื่อทุกอย่างได้ที่ก็ใส่ใบแมงลักลงไปเพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปลานิลหมกหม้อหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็จะได้ปลานิลหมกหม้อที่หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ และเราก็นำข้าวเหนียวมาวางข้างๆกับปลานิลหมกหม้อ ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะ เราก็ได้ปลานิลหมกหม้อที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ลองทำตามกันนะคะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ